ฮะ แม่นอีหลีบ่พ่อหมอ
แม่น ผีอยู่หันมันเป็นผีสัมภเวสีอยู่ในหันอยู่ในใต้เตียงหันมันบ่หนีไปไสดอก
ลูกพี่เอ้ย
เออว่าจะได้เปล่า
เจ้าจะไปเชื่อพ่อใหญ่แสงเถอะ
คือวางสั่น
เดาๆเบิ่งเดาๆเออ เสียข่อยนี่ โอ้เมียงปากใหญ่
ง่ายก็ล้นเนาะ
โอ้ยขอโทษได้บ่ทัน
เออ
ห่วย แต่ว่า มันสิคืออยู่บ่พี่
บ่คือกูเบิ่งแล้ว นี่ ส่วนหน้าพญาแสงหอดหน้าพญาแย้มปีกายบ่ใส่มันที่ตายนี่
โอ้มองมันบ่นี่
เออปลาดุกมีแต่ตัวเฮา ตามผ้านี่
เอา ด้ามผ้า
เออ
โอ้ผ้าน้อยหั่น ใส่เจ้าสิใส่ลงไปหม้องใด
ส่วนหน้าพญาแสงพูดย่างไปทางคุณ ส่วนหน้าพญาแย้มทางคุณตอนนั้นปลาดุกมีแต่ตัวเฮายัง
น้าบ่ยังแง้ม
เออ
เอา
ส่วนทั้งเทิงนี่
ห่วยข้อยบ่กล้าไปนำดิ
นี่ป่าไหลไปยังบ่กล้าไปอันนี้หมาที่ตายนี่
เอา ก็เพราะยังแง้มเราตายละแหม่
โอ้ยบ่ได้ไปหาพญาแย้มเนาะกูไปใส่เบ็ดเนาะ
โอ้ก็ตอนเรามีชีวิตอยู่เราก็ห่วงให้ห่วงหน้าอยู่พี่
มันสิไปก็บ่ไปนี่
ห่วยไปแล้วเนาะโอ้ยบ่มีหมู่ได้อยู่นี่ก็ได้
ไปก็ฟ้าไป
ไปซั่น
ตามท่านน่ะคำนี่
โอ้
โอ้ตายอยู่นี่ล่ะ
เอา ลุกลงขาเข้ามาโอ้ยพี่ ใส่เขาเจ้าตัวนี้
นี่ละ พอแล้ว
เจ้าสิใส่ไปทางไหนนี่
สิใส่ทั้งส่วนหน้าพญาแย้มให้มึงใส่ลงไปทางส่วนหน้าพญาแสงเด้อ
น้าพญาแย้ม
เออ
เจ้าสิไปอีหลีบ่พี่
ไปตัวจะเป็นหยังอยู่นี่
โอ้ยเป็นตาย้านได้ดิ
นี่ย่านนี่หยัง
เฮ้ยเว้ย ขนาดคนไปไทยมาหั่นไปหาปลาก็ยังพ้อเราหลอกอยู่
ย่านซ้ำพี่หลอกเวียนมันบ่ไล่กัดยังหมาบ่ตัว มึงสิมาย่านเพราะสำนีบ่
โอ้ยบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้พี่
เฮ้ยพญาแย้มเอ้ยมาหักคอกูนี่เด้อ โอ้หาย่านนี่กระดอกกระดิ
พญาแย้มเอ้ยข้อยเว้าเล่นเด้อ ถ้าซั่นเจ้าใส่ไปทางพุ่นก่อนก็ได้ข้อยสินั่งเล่นท่าอยู่พี้ดอก
ใหญ่ ซ้ำสร้าง
เออมาฮอดจั่งไปใส่นาพญาเสียงนำกัน ข้อยบ่อยากไปผู้เดียวเว้ย เนาะ สาธุเด้อ มึงอย่ามาหลอกลูกหลอกหลานเด้อ ลูกหลานมาหาอยากหากินซื่อๆ สาธุ เอ็น เอ็น เอา มีดระบาดที่นี่
แม่นบ่เนาะ หมอทำเสียงนี่ท้วงกูเนาะ ว่าเจ้ากรรมนายเวรกูสองคนว่าติ หรือสิแม่นความคือสองคนนั่นเว้าหึ โอ้ คิดหลายเลยกู
เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้อ้าย ฮะ คือถอนหายจอกหายใจดีเลย
โอ้ย สิไปเบิ่งดวงอะเด้
มันเป็นหยัง
ดวงกูบ่ดีเด้เดี๋ยวนี้
ดวงบ่ดี
เออ
เอ้า เพิ่นท้วงเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
โอ้ย ว่ามีเจ้ากรรมนายเวรนั่นติดตามกูสองคนซะเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ เจ้ากรรมนายเวรติดตามสองคนพุ้นนะ
เออ แต่ว่ากูก็สะเดาะเคราะห์ไปแล้วล่ะ บ่รู้ว่าเขาสินำกูคือเก่าบ่ซะเด้เดี๋ยวนี้
นี่ เรื่องแบบนี้นี่ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ได้อ้ายเอ้ย ใครอยู่ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าหั่นยังบ่ได้มาเป็นตัวเป็นตน เจ้ากรรมนายเวรข่อยนี่ มาเป็นตัวเป็นตนเลยเด้
ว่า
เห็นพึ่งๆ เลยล่ะ เห็นกับตาเลยล่ะ พอจะเว้าขึ้นนี่
โธ่ ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เออ เห็นบ่น่ะ พอจะเว้า โทรมาล่ะ หามันนี่ เดี๋ยวๆ อย่าปากเด้อ ฮัลโหล เออกำลังสิกลับนี่ล่ะ อีกจักหน่อยก่อน เออเอาเดี๋ยวสิกลับตอนนี้ล่ะ เออกูสิเมื่อดอกบ่ได้ยินบ่เดี๋ยวนี้ จักแม่นนำอิหยังดอกเว้ย โทรนำกะด้อกะเดี้ยโพดเด้อกูฮู้อยู่หน้าที่กูหั่นน่ะ ภาษาสำล้างถ้วยล้างซ้ำ มีใบเดียวซั่นบ่ ว้า แค่นี้ละ อย่าเก่งกับกูนะเจ้ากรรมนายเวรนี่
โอ้โห โคตรเป็นตาย้านเลยว่ะ
นั่นแล้ว กลับเด็กนี่บ่ได้เลยละเจ้ากรรมนายเวรไผนี่ นำฮอดเฮือนเลย อย่าไปคิดยากเจ้าหั่นภาษาซ้ำผีหลอกซื่อๆ
แม่นนี่เนาะ
เอออันเจ้าไปสะเดาะเคราะห์หั่นเจ้าเสียอีหยังแหน่ล่ะให้กับเจ้า
ห่วย พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์
เออ
อีกสองบักหัน มาม่าสองกล่อง
ซ้ำนั่น
ไข่สองแผง
<laughs> มาคุยแต่ซ้ำเป็นสะเดาะเคราะห์ซ้ำนั้น ข่อยนี่ได้เซ่นไหว้มันซุมื้อพร้อมอีอันนั้น เทิงชาบูเนื้อย่างหมูกระทะ
แม่
บุฟเฟ่
แม่
สู้อันน่ะโลด ซุมื้อพร้อมพี่เอ้ย คันข่อยบ่เซ่นไหว้มันมื้อใดหั่นติ ข่อยน่ะเฮียนเป็นไปโลด บอกมาแล้วขนคิงลุกมึงเด้อพุ้นน่ะ
โคตรน่ากลัวเลยเว้ย กูว่ากูเป็นตาย้านนะเพราะมึงเป็นตาย้านกว่าเว้ย เอาเจ้ากรรมนายเวรไผมันดอก
อย่าไปคิดยากเจ้าหั่นภาษาซ้ำผีหลอกซื่อๆ
แม่นนี่เนาะ
<sighs>